เพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็ขีไม่แนวทางลาวพัฒนา วันพุธที่21มิถุนายน2566มื้อวันจันทร์ที่19หันกะ เลขวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูดบนล่าง1กับ8ให้เน้นที่1บ่เข่ามาเข่าตัวร่องคือ8เนาะพี่น้องเข่าตัวร่องคือ8เลขบนมันออก982ล่างออก09จับคู่กับมิตร38 18 18 38เลขออก เลขบนออก82ส่วนล่างออก09เข้า09ตรงๆแต่มันเป็นตัวร่อง ก็มี08 09 03ก็เข้า09ตรงๆแต่มันเป็นตัวร่องนะพี่น้องเข้า09ตรงๆแต่มันเป็นตัวกันตัวร่อง กันเบิ้ลกับว่าเข้ากันเบิ้ลกับ1133แต่ว่ามือวันพุธนี่ส่วนมากเลขจะมักเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ มือวันจันทร์บ่เบิ้ล ตามกันต่อวันพุธ วันพุธ21 2 5 6 6วันพุธที่21 2566ลาวพัฒนา เลขติดเลขวิน8 2 4 5 6 7 9 0 ถ้ามักแอดจับให้ก็จับเอาเด้อพี่น้องเลย เลขในตาราง 8245 6790ก็คือเก่า บนล่างคือเก่า จับคู่บนล่าง 64 65 69 74 75 79 94 95 50 วิ่งลูดบนล่าง บนล่างวิ่งลูด 7 4บนล่างวิ่งลูด7กับ4 ส่วนตัวเน้นให้เน้นที่7เน้นที่7ติด4กับตัวกันตัวร่องนะพี่น้องติด4ตัวกันตัวร่องเอา ตัวกันตัวร่องติด4พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ลาวพัฒนา วันพุธที่21มิถุนายน 2566เลขจิต ผมมักแอดจับให้ก็จับเอาในตาราง42 52 72ก็ว่าไป เลขในตารางก็มี82 45 67 90บนล่าง ส่วนจับคู่ก็มี64 65 69 74 75 79 94 95แล้วก็50วิ่งรูดบนล่าง7กับ4เน้นที่7ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด7ก็มี74 75 79ตกกันตัวร่องก็ติด4 64 94ได้พี่น้องได้ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพานอันนี้คือแนวทางลาวพัฒนา วันพุธที่21เอาขอให้ท่านผู้ชมโชคๆมันๆเรื่อยๆแห่งสุขผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม